มันจะติดให้เนี่ยซ้ำเตาแก๊สที่เราทำไม่เป็น
สวัสดีครับเป็กกายไลฟ์นะครับผม
มีหลายคนถามหาช่วงนี้มานาน อยากให้พี่ไก่กับแม่นีทำกับข้าวด้วยกัน
อ่าโอ้
วันนี้พี่เป๊กเขาอยากกินอะไรหน่อไม้นะ
เป็นแกงกะทิหน่อไม้ เริ่มยังไงครับคุณแม่
เป๊กบอกโทรไปหาแม่ แม่เจ๊อยากกินแกงไก่
มึงเกินอีกแล้ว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 
เอ้าอยู่ๆมาพูดทำอะไรเลยเนี่ย
ก็ใช่ไงบอกว่าวันนี้แม่ทำแกงไก่
ไม่ใช่เป๊กอยากกินแม่ไม่ได้อยากกิน แต่เป๊กให้แม่ทำ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
แต่แต่ทีนี้แม่ไม่ทำแม่จะให้น้องไก่ทำ
โอเค
วันหลังจะทำให้กินอ่ะ
ฝันเถอะว่ามันจะให้ไปกินอ่ะ
ข้าวผัดรอบที่แล้วยังไม่ได้ทำเลย
เออ
กี่ปีแล้วก็ไม่รู้
ต้องปรุงต้องบอกเขาก่อนแม่มีอะไรบ้าง
มีไก่
อ่า
พี่เป๊กบอกพี่เป๊กบอกว่าไก่ขอเป็นไก่ส่วนนิ่มๆไม่เอาอกไก่เพราะว่าอกไก่มันแข็งเวลา
ส่วนส่วนของไหน อ่า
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 ต้ม ก็เลยต้องขอเป็นส่วนที่มันมีมันติดมีหนังติด
อ่า
สะโพกไก่
สะโพกไก่น้ำปลา
อ่า เอ อทำไมกะทิมีสองอัน
หัวนะกะทิ
ในหัวในหางเอา
อันนี้หัว อันนี้หาง
เพราะว่า
ทำไมถึงคิดว่านี่เป็นหัว
เดาถูกด้วยเห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่
ว้าย
คนอื่นอาจจะใช่ แต่สำหรับแม่ไม่ใช่
เอา
อ่า
แม่เน้นหัวกะทิ
แล้วอ๋อเมื่อกี้ไอ้กายไทยว่านี่หัว
ใช่ส่วนมากคนแกงเขาจะเอาหัวกะทิน้อยๆหางกะทิเยอะแต่ของแม่สลับกันแม่เน้นหัว
เพราะว่าหัวมันจะได้ข้นๆเหรอ
ใช่มันจะมันๆ
หัว
แม่
อ๋อ
หาง
ทำไมทำน้ำแบบไม่ได้เยอะๆไม่ได้ทำขายเว้ยทำกิน
อ่า ไม่ใช่จึงลึง
เอออันนี้ทำกินอ่ะ
อ่า
ว่าไหม
หน่อไม้ อันนี้คือตัวแม่
อืมทำไมแม่ต้มแล้ว
อ่า
หน่อไม้ต้มแล้ว
ตต้องผ่านการล้างแล้วก็ต้มแล้วนะ
น้ำมันพืช
อ่า
อืม
เกลือเหรอแม่
ใช่ครับ
น้ำตาลปี๊บ แล้วก็รสดี
สูตรแม่แม่ขอใส่เกลือนิดนึง มันจะรู้สึกอร่อยขึ้น
เอา แล้วใครรู้สึก
แม่รู้สึก
โอเค โอเค
ทำทุกครั้งรู้จะบอกว่าอร่อยเพราะอะไรเพราะเกลือนี่แหละ
อ่าอ๋อเพราะ โอเค งั้น
อืม
เกลือ
ที่ตลาดใส่เกลือหน่อยนะครับ จะได้เหมือน โอเคเลย
มีพริกมีโหระพา
อ่า เอ
อ่า
อ
มีใบมะกรูด
อ่า
แค่เนี้ย
แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องเออพริกแกงกลายเป็นคนที่ไม่ชอบการผิงไฟเลย
อ่า พริกแกงเผ็ด
ไม่ชอบทุกอย่างที่มันมีอะไรที่มันเกี่ยวกับ
เอาล่ะ
ตอนที่เพิ่งซื้อมา
เว้ย
ผัดเป็นไหม
เออ
มันมันจะติดให้เนี่ย
มันทำยังไง
มี
แม่
ซ้ำเตาแก๊สที่เราทำไม่เป็น
มันใช้ยังไงอ่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
ก็แก๊สเฉยๆพอพอมันมีประกายไฟเดินแก๊สมันปุ๊บมันไม่ระเบิดบึ้มหรอกนะมึงเปิดหรือยังถ้ามันฟูดังเสียงฟูแล้วก็จดกดปักกดเลยบึ้ม
เออ
เฮ้ย
แม่มึงเฮ้ยเอากระถาตังเออไม่ใช่นั่นนะอ้าวเอาน้ำมันพืชลงไป
อ่ะ น้ำมันพืชนะครับ
อ่า
อ่า
มีกะทิด้วยนิดหน่อย
เอาเอาพริกแกงไปพัดพริกแกงอย่างเดียวจ้าอย่าพริกอย่างอื่นนะ
เธอพี่แกอย่างเดียว
แค่อย่างเดียวไง
เออพัดพัด
นี
ดี่เขา
บีเขาจะคำว่าบีไหม บีนะบีแล้ว บีไปบีไป ไฟแรงไปไหมครับแม่
ก็แรงๆมาเลยเนี่ยท่านไหนดอก
เออ ไม่ทันใหม่ดอก
ครั้งแรกเลยเนี่ยที่กายทำอะไรที่มันมีพริกแกงอ่ะ ไม่เคยทำกับข้าวมาก่อน
ทราบเรื่องอยู่
หัวกระเด็นเอาไอ้ไม่ได้ถอดไอ้สักอย่างพัดพัดพัดมัน เออมีทำไฟแค่เดียวกลัว
มันร้อนหน้า
โอ้ย เอาหน้ากากมาใส่ไป
เอ
ทำกับเขาที่หัวไอ้วันเดียว
อ เออ
ไม่พอหรอกแม่เจ๊ก็ไม่ได้เกียร์ทั้งอย่าง
เออ เออ แม่สิบปีแล้วเป๊กไม่เคยกินกับข้าวฝีมือมาเลย
ไก่ลงไก่ลงไปพัดหมดแล้วแหละ
บื้อไอ้กาย
ทำเมื่อกี้ข่าวหกหกไปนะมึง
เออ
เออนี่นี่
เมื่อกี้มองมันก็ไม่ได้เยอะ
เราใช้ไก่เยอะขนาดนี้เลยเหรอแม่
มองแล้ว
เลทครึ่งชั่วโมงครับอย่างงี้โอ้ยเดี๋ยวมันไหม้แล้วเร็ว
โอ้โอ้ก่อนตัว
แม่แม่ผัดนะแม่ผัด
อืม
ไอ้กายนัดร้านไว้ครึ่งชั่วโมง
มีแต่ความสวยความงาม
เออ
นี่จะงามไปไหนนักหนา
ดูแม่เนี่ย ไม่ต้องทำอะไรก็งาม
ใช่
เนี่ย
เห็นไหม
สวยธรรมชาติ
เนี่ยพี่ต้องมายุ่ยยุ่ยยี่เนี่ยทำแค่นี้นี่มันลำบากตรงไหนเดี๋ยวนี้
เออเออนี่ เออทำมาเยาะเยาะแยะแยะกับข้าวอะหัดให้ผัวบ้าง พอทำกับข้าวให้ผัวปุ๊บผัวก็จะรักผัวก็จะหลง แล้วผัวรักผัวหลงไหม
มีหลงมีหลัก
เอ้ย พ่อรักพ่อหลงอยู่นะผัวรักผัวหลงเลยสกายรออะไรอะแล้วผัดจนกว่ายังไงอะแม่
ความจริงอะคนอื่นเนี่ยเอาไปแกงไปพัดกับกะทิ
อ่า
แต่แม่ไม่ทำ
แม่เอามาผัดกับกระทะ
ใช่
ไม่เอาผัดกับกะทิ แม่ไม่อยากเหมือนใคร แม่ก็เลยไม่อร่อยเหมือนคนอื่น
ใช่
แม่ไอ้กายมันเนียนแล้วมายืนดู
ที่ทันใจมึงก็เคย
<laughs> ไล่มันลงน้ำไปเลยแล้วทำไมมันดำๆอะ
พี่แกงไง
อ๋อ เฮ้ยสีเหมือนแกงกะทิแล้วอะ
นั่นแหละ
เจ๋งว่ะ
ทำง่ายเนาะ
ทำง่ายก็รบกวนทำให้กินหน่อยเพราะว่าชอบเมนูนี้
บ้านไม่มีครัว
นี่ไงครัวอยู่ตรงนี้
คือตอนเนี้ยทุกคนห้องครัว เตาแก๊สเอาออกมาหมดทุกอย่างเอาออกมาหมด
แม่ใส่อะไรอะ
กะทิเติมนิดนึง
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันดิให้มันเดือดก่อน
เออ มันเดือดปัดปัดปัดแปร
เดี๋ยวมันไหม้
นี่คือการใช้เตาครั้งแรกของเรานะทุกคน
ใช่ใส่ไปเลย
น้ำตาลปี๊บด้วยใส่ลงไปเออ
คือบ้านเนี้ยไม่เน้นหวานใส่นิดเดียว
อ่า เพราะเรากับข้าวเราห้ามหวาน
อ่า ใช่ บ้านเราไม่หวาน
แต่ว่าแม่กับพ่อเขาชอบหวานกันทุกวันเลยนะครับ
อะไร
แรงมากทำต้าทำตาเหยียดพ่อมากนะ
คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
อย่าสูงหลายเดี๋ยวมันกระเด็น
เมน
เออ
ต่ำดู เออเอาล่ะกำลังดีเลย
นี่ แต่หน่อไม้ห้ามกินบ่อยนะครับเขาบอกจิมเหม็นนะครับ จริง อ้าวเขาบอกว่าใครเป็นมงเป็นเมนห้ามกินหน่อไม้ดองอะ ใครเป็นเมนอยู่ห้ามกินดอกไม้
เติมหัก
ใส่เลยเหรอ
ใส่แล้วมันหนามันเค็มนี่น่ะ
เธอใส่ต่ำๆดิมันกระเด็นลงบ่อปลาเดี๋ยวปลาเขาก็ตายหรอก
คนให้มันนัวๆเราก็ตั้งทิ้งให้มันเดือด
คนโนนัวดิที่รัก โอ้ยไม่ทำมาทำแมงเลยว่า
เออ
แม่มาทำให้ดูดิว่าทำมาทำแมงทำไง
ทำ ดูดิค่ะขอนิดเดียว
เธอทำให้มันทำมาทำแมงหน่อย
ให้มันจมกะทิข้างๆ เห็นไหมเนี่ยหน่อไม้มันเขินไหมเห็นไหมนั่นน่ะขอบกระทะนั่นน่ะ เห็นไหมนั่นน่ะ เออ อันไหนก็ช่างเธอเห็นไหมมันเอามาจมกะทิ เออ จมจมข้างๆแซะๆลงไปนั่นแหละเฮ้ยเออ นั่นแหละนั่นแหละมันจมกะทิ เออหน่อไม้นั่นแหละมันจะเดือด รอเดือดที่นี่ รอเดือดก่อนพอแล้วแหวงมันจะไม่นั่นน่ะเอาให้มันจมกะทิ เออ รอแม่สีสวยไหมที่นี่
เหรอ
เออหอมแหง
เออ ไม่ไม่ฟัง อย่าสะบัดเดี๋ยวมันโดนบ่อปลา
ให้มันเดือดปัดปัด
แล้วมาทำอะไรริมบ่อปลาเรา
ก็วิวมันสวยอะ
แม่สีสวยสวยงาม
เออ
นี่อยากใส่อย่างนี้แล้ว
ยังไม่ทันเดือดเดี๋ยวเพิ่งยัก อืม
อย่ากระดกดิที่รักไม่กระเด็น
ฉีกใบมะกรูดดูฉีกใบมะกรูด
ฉีกเป็นไม้ใบมะกรูดน่ะ
อย่าละเอียดละออฉีกออกจากกันฉีกออกจากกันนี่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 ออกจากกันนี่นี่ออกจากกันออกจากเออนั่นเอาเอาเอาอย่าเอาเอาอย่าเอาไอ้กลางๆมันเนี่ย
ไม่เอาเหรอแม่
เออไม่เอา
แล้วใส่ทำบ้าแล้วใครกินกล้าเหรอที่รัก
เอ้าก็แม่เอาใส่ไปแล้วน่ะ
มันอ่อน
แม่มันย้อนแย้งแม่อะ
แม่อะไร
แม่ มันย้อนแม่อะ
อันนี้มันอ่อนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันอ่อนเห็นไหม
แม่ดูมันย้อนแม่อะดูดิ
อ่อน อันนั้นไม่นี่มันแก่อันนั้นมันอ่อนจำไว้
ทำไมถึงย้อนแม่แบบนี้จำไว้
มันออกไป กูต้องบอกทุกอย่างเลยเนาะ
มันย้อนแม่จำไว้
เอาพอแล้ว
เอ้ยใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวไปชอบมันหอมๆอะ
มันที่ผม
อะชิมดูชิมดู
ชิม ชิมไม่หมากมายทำไมกูสดแล้วมันมาเลยเหรอ
ชิมบ้านที่รักเหรอชิมคือแจะแจะแจ๊ะแจ๊ะติดติด
จืดอะ
น้ำปลาคิดว่าจืดขนาดไหน
จืดมาก
จืดมากน้ำปลาโลด
พอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะเค็ม
คนค่อยๆคน ถ้ามันแบบย่อยๆแยะๆเนาะอืมอร่อย
อร่อยแล้วเหรอ
อร่อยแล้ว ไม่เค็มอร่อยกำลังดี
การตั้งไฟอะกันดีดิ
ฮะกะหรี่อะไรนะแม่
แม่งกะลีแม่ง
อุ้ยแม่ด่าแม่ติ๊กเหรอ แม่พูดว่ากะหรี่พ่อแม่มึงเหรออย่างเงี้ย
ไม่พูด
แรงมากแม่อย่าไม่หกนะ อันนี้คือพี่ปาร์คกำลังจะไปเล่นดนตรีที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
ของจ้า
จะกินไหมล่ะจะได้ขี้แตกบนรถ เฮ้ยคุณคือนักร้องที่เป็นเจ้าของเพลงวาสนาผู้ใดป่ะครับ
ไม่ใช่ครับ
เอาไอ้เหี้ยเฮ้ย
ผมร้องเพลงค่าน้ำนม
แต่ว่าคุณหรือเปล่าที่เป็นเจ้าของเพลงวาสนาผู้ใด
ใช่
เมื่อคืนพี่ร้องเพลงปาร์คเลยนะถามกายดิ เอาไปเปิดในห้องคาราโอเกะ
ขอลิขสิทธิ์
ฮะ
กูเก็บแสนหนึ่ง
โหไอ้เหี้ยไม่น่าร้องเลยเพลงไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ย คุณอย่าถุยใส่บ่อปลาผมนะ
ไปย้อนภาพดูนะ ใครเป็นคนตัดนะ
ใครที่อยากดูเมนูแม่นีช่องให้ปลานะครับ ก็ไปกระหน่ำคอมเมนต์ให้มันนะครับ เพื่อให้มันมีแรงบันดาลใจในการจ้างคนมาตัดนะครับ
แล้วแม่เราทำเมนูไม่ดีกันใหม่เนาะ
เออ
เนาะ
เฮ้ย แต่คนเสื้อขาวข้างหลังก็อยากโดนกอดเหมือนกันนะครับ แล้วบอกว่าไปแล้วอะเดินมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแม่ก็เดินมาอ่าแม่ของปั๊บอ่าอ่าปั๊บอ่า แล้วแม่ก็มาของพี่อย่างนี้นี่แล้วพ่อเดินมา เหลือคนข้างหลังนะนี่พ่อพูดอย่างนี้
เอ้ย
อ่าลอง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 เร็วลองเร็ว
君のトマトに
ไปไปเก
ลองแล้ว
な
ผู้วุ่นวาย
か
ลองแล้ว
の
ลองแล้วลองแล้ว
あものとเฮ้ยคุณทำผมเขาได้ยังไง
เนี่ยเขาพอเป็นอย่างนี้ไง
เพราะเป็นอย่างนี้ไง
เออเออ
เออ
ถึงไม่ได้หอมเนี่ย
เออ
เออ
หัวเขาเหม็นหัวเขาเหม็นอะไรเขาเพิ่งสระผมเห็นไหมหัวเขาหอมหัวใจเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
โอ้ยพริกสุกแล้วพอ
ผมขอตัวไปเล่นดนตรีก่อนนะครับ
ได
ไว้เจ้อกันอ่างทองครับเจอกันตรงไหนครับ
น่าจะอีกสามสี่วัน
วันนี้ผมจะเล่นแล้วครับ เจอกันอ่างทอง
โหระพา
ช่วงอะไรอาหารตามอยาก
อันนี้ช่วงครัวริมน้ำ อันนี้เรากำลังใส่ใบบุรพาไปนะครับ
อันนี้สูตรเพาะมึงเขาอยากให้ทำ
อ๋อ คืออะไรอ่ะ
ใครชอบโรยกะทิสดใส่
อ๋อเลยอ้าวเราไม่โรยตอนกินเหรอ เราโรยข้างตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ ให้มันเซ็ตตัว
อ้าวแล้วถ้าตักมันก็ผสมไปแล้วเดี๋ยวพ่อ
ก็ใช่ไง ก็ให้ผสมตอนตัก
อ่ะไปนึกว่าโรยเพื่อแต่งหน้า
เนี่ย แล้วก็ไม่ต้องไปกวนแล้ว
ไม่ต้องไปกลัวแล้วที่รัก พ่อพูดอยู่
ปิดแก๊สนี่เขาจะตีสวย
ปิดแก๊ส
ปิดแม่
เว้ย
เฮ้ย
เธอยกไหวเหรอ
ไม่เดี๋ยวไปยกไป
เอาเต็งดูดีกว่า
เดี๋ยวเขายกเองเธอ
ทำไมเขาจะยกไม่ไหวอ่ะ
ไม่แล้วดูดิทั้งพ่อทั้งไม่แล้วดูทั้งพ่อทั้งแม่พูดว่า ให้ไปยกดีกว่า <laughs> เธอต้องพิจารณาตัวเองนะ
เล่นกล้ามมาแล้ว
พ่อ พ่อกับแม่พูดว่าให้ไปยกดีกว่าเธอ
ผมเล่นกล้ามมาแล้วครับ
มีคนฟ้อง
ฮะ
มีคนฟ้องมีคนว่าแตกเนื้อในห้องน้ำ
ว้าย
เนี่ยแม่จะบอกว่า คุณกล้ามใหญ่ใหญ่กว่าน้องน้องกายใหญ่นั่นน่ะใหญ่กว่าเป๊กอีกนะ แต่ที่แม่ยกเพราะอะไร
มันซุ่มซ่าม
Yes
จบ อันนี้คุณยกอันนี้สิครับ แม่แม่ไปฝากน้ำปลา
โอ้ยเขายกได้
ไหวเหรอ
แค่นี้เอง
โอ้ยพ่อหนักนะเนี่ยหนักหนักจริง
กล้องหนักกว่านี้หลายเท่า
โอ้หกบับ ถ้าเขาแกล้งหกใส่แม่อะ
เนี่ยนะเดี๋ยวลองลองใส่
เออครอบครัวป่ะ
เฮ้ยเข้าไปเลย
ใครใครจะรู้ว่านี่คือสปอนเซอร์เข้าช่อง
หัวไหล่
parkmalody ได้นะครับ สปอนเซอร์หลังคาดูดูดูให้ดูนะครับ หลังจากที่เพลงวาสนาผู้ใดเขาดังนะครับ เขาก็ไม่สนใจโซนนี้อีกเลยนะครับ เพราะนั้นคือฮะ มึงยังไม่ไปอีกเหรอ
ทีมยังไม่มาเลย
กู
รถออกห้าโมง
ตั้มนี่นะครับ อันนี้คือน้องกายไปร้านนวดเรียบร้อยแล้ว นี่คือหน้าตาของแกงกะทินะฮะ
โอ้ถ่ายก่อน
โอ้
ว้าใกล้ไป
เนี่ย
ใกล้ไปค่ะ ใกล้ไปเฮ้ยใกล้ไปเฮีย
ถ่ายก่อนเนี่ยเดี๋ยว นี่มันดำแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเลย
ทิ้งทำไม
ใครที่เป็นเมนอยู่อย่ากินนะครับ จิ๋มเหม็นนะกูบอกให้
จริงเหรอ
ใช่
รู้ดีผู้หญิงก็ไม่ใช่
เป็นหน่อไม้ ใช่
จริงจริงจริง
นลิน นลินเคยกินหน่อไม้ตอนเป็นเมนไหม ลองกินดูจิ๋มเหม็น
ไม่ไม่ต้องตอนเป็นหรอก
สัตว์เถอะ
พี่ปายยังไม่ไปสักทีนะไอ้เหี้ย
เนี่ยวงกูอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลยเนี่ย
นี่แหละถูกต้อง
อร่อยไหม
อร่อยเพราะว่าถ้าเป็นที่ตลาดเนี่ย
ไม่ยอม
มันจะเจิงเริง
อ่า
แล้วไก่ก็จะแข็งแต่นี่คือไก่เยอะมากกะทิข้นมากเนี่ยอร่อยมาก
อ่า ปลอมไม่อร่อยหรอกน้องพ่อเนาะน้องพ่อเนาะ
เฮ้ยอร่อยจริง
อร่อย
เอาเหรอ
เออ เพราะว่าแฟนผมเป็นคนทำก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว ตามนั้นนะฮะ
bye bye
ใครที่อยากดูเมนูไม่ดีก็ไปคอมเมนต์ช่วยปากไว้นะครับ
เฮ้ยได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวทำแล้ว
คือตอนนี้คือให้ทำงานหน่อยปากอะคือไม่ใช่นอนรอเงินอย่างเดียวไอ้เฮียนี่ กูเนี่ยทำงานตัวเป็นเกลียวกูได้
ทำงานอยู่นี่ดูวงผมนี่ นี่ทำไม ก็ทำอยู่
โอเคโอเคทำงาน
นะบ๊ายบายสวัสดีครับ